เรียบร้อยครับ ขาดครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมอู้ยมึงดูพี่น้องพี่น้อง มึงดูครับกบแต่ละตัว กัดเราไข่พี่น้อง เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เอาเรือครับ หลายแห้งพี่น้องเลย นี่ครับโอ้โหตัวแง่พี่น้อง พูดครับกบแต่ละตัวไหมสุดยอดพี่น้อง
ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้ตื่นตัวนี้ก็ตื่น นี่ เรียบร้อยดีครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับผมว่าอะไรจังไดผมสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง กบตัวกบ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ปกนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับเนี่ย
น้อง
เอาเบิ่งพี่น้องมาเนี่ยไม่เบิ่งครับผมผลงาน
ผลงานตกกบพี่น้อง
นี่ ครับผลงาน
โทษนะ
เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผม
อันนี้ครึ่งแรกครับ
สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวอีสานหาอยู่หากิน Channel นะครับผม ไปครับมือนี้ครับผมออกไม้ครับผม จะพามาตกกบครับผม พามาตกกบเนาะ เบิ่งครับผมวิธีการตกกบ เฮ็ดจังไดครับเนาะ สิเฮ็ดจังไดจังสิได้โตเนาะครับเนาะอ่ะติดตามกันเลยครับผม ผมพอแล้วตัวนึงนี่อยู่นี่ ขึ้นหัวเห็นขึ้นหัวแล้วครับตัวนึงอยู่นี่ครับ อ่ะเบิ่งครับผม ติดตามกันครับผม เห็นแล้วตัวนึงอยู่นี่นี่ครับผม กบยางมาตกกบอีหลีครับ
Okay.
ตามมาครับผม เห็นแล้วตัวนึงอยู่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นตัวนึงอยู่นี่พี่น้อง ลุ้นกันครับผม นี่ครับ ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ไม่แรกเขาครับ เรียบร้อยครับโอ้โหบักเอฟเลยครับผมครับ เบิ้งโตเลยครับผมใส่ไว้หน่อยๆพี่น้องเบิ้งไป ว้าวเขียวลมดื้อ ไม่แรกก็เรียบร้อยครับ นี่ครับผม สุดยอดครับผม มาทีมงานนี่ก็แล้วผม อู้หูปลาตีเทียงตึ๊บๆโอ้ปลาตีเทียงพี่น้อง พูดนะ เสียงปลาสวบครับ พูดนะไม่ต้องหัวกบได้พุ่น เดี๋ยวเบิ้งเห็นตัวหัวกบพุ่นนะเต็มอยู่พุ่นเห็นปะ เห็นปะ เห็นหัวกบพุ่น
แทงดูตัวดู
นี่
เพิ่นน่ะเห็นว่าโอ้บักใหญ่ครับพี่น้อง
เบิ้งพุ่นอ่ะไม่ต้องหัวกบเด่น นั่นน่ะ นี่น้ำเอาติดตามไปครับผมพี่น้องที่ได้หลายได้หน่อยซ้ำใดนะครับเนาะ ป่าเด่นเนาะ แม่นบ่ ป่าบ่ไอ้พัด เสียงป่าเด่น อ่ะเก็บก่อนพี่น้องครับไปนี่ ไปพุ่นครับ ไปพุ่นมาครับผมไปติดตามไปพี่น้องครับ มีตัวอยู่ครับผมไม่เรียกเข้ากันได้ตัวเป็นลงตีไอ้พัด มันลงตีซื้อหนาเจ้าเป็นฟองๆ เนี่ย หนาเจ้านี่ต้องหยอดน้ำขางจังสันก่อน จังยางลงไปก็จะมันตื่นโดดลงเบิดเหรอ ไปพี่น้อง ดูต่อครับ นั่นเห็นตัวเลยนี่พี่น้องเห็นว่าตัวครับ โยนใส่เลยพี่น้องโยนใส่ปากเลยจังสิ อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมานี่ตื่น โอ้ลงซ้ำ ตื่นแล้ว ลงแล้วพี่น้อง เห็นว่าตัวครับเมื่อกี้ พุ่นพี่น้องพุ่น หัวอยู่พุ่น โยนใส่เลยครับ จังสิโยนใส่ได้จังสิ นะครับ ครับ ฮะ มาครับไล่แล้วเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับโอ้โหบักใหญ่เลยครับเนี่ย นี่ครับบักนี้ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นี่นะครับผมวิธีการตกกบครับ <laughs> กบปลอมมาใส่กบ อีหลีครับผม ปุ่นตัวนึงไอ้พัดน่ะเห็นหัวปุ่นน่ะดึกใส่ตัวปุ่น ปุ่นน่ะ บักนี้ครับ ดึกมาถือข้าง เพิ่งหลุดพี่น้องแต่ละตัวโอ้ย สุดยอดครับ กบ ตัวบักใหญ่ครับ อ๋อเก็บก่อนพี่น้องครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับผมนะ นี่ครับ อ่ะรอลุ้นครับผมสิได้หน่อยได้หลายสำเร็จนะครับเนาะ เก็บก่อนพี่น้องมานี่ นี่ไม่นี่ครับบ่เหลือดักสิ บ่หอดครับข้างหลัง ไปแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ใส่ไงครับมีตะบกใหญ่เลยพี่น้อง หมูปลาพวกมาแล้วโอ้ บึงหลดพี่น้องแต่ละตัวเว้ยพูดหรอ สุดยอดครับ ปักใหญ่เลยพี่น้องครับ เอา นี่นะครับผมวิธีการตก เอากบยางมาหลอกกบแท้ครับผม
Okay.
เก็บก่อนพี่น้องครับ นี่ครับ บักไงเลยครับ เราพัดงัดเราพี่น้องบักไงเลยครับ บุหรอ ตามแต่ก้าวข้าครับผม นี่แต่บักไงพี่น้อง แต่รุ่นบักเขียวเลย ปุ่นครับ ปุ่นครับ เรียบร้อยครับผม ไปเฮา เงาต่อเฮียนแหละ ใส่เลยครับ เป็นรถหัวครับผม เรียนใส่แล้วพี่น้อง ขาดรถ ไปครับเรียบร้อยครับ ใส่ครับผม โอ้โห ใส่ไงนะครับ ใส่ไงครับใส่ไง มีแต่ใส่บักไงครับ โอ้โห หลายครับพี่น้อง แต่ใส่ไงครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งให้บ่ เบิ่งครับแต่ละตัวเบิ่งรถปุระ ไงนี่พี่น้อง กบหลายพี่น้องแต่ตัวใหญ่ครับ พูดหรอ นี่ครับผม เขียวหรือดำปีปี ลงกระชังครับลงกระชัง ยาวต่อพี่น้องยาวต่อ กบหลายแห้งครับ เบิ่งพี่น้องมาดิ มีหอดไข่ครับไข่กบปักหลายพี่น้องเบิ่ง ดำๆไข่กบด้วยครับนะ นี่ ไข่กบด้วยครับนี่ ก้อนเป็นก้อนอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้มีแต่ไข่กบครับนี่ คุณ ไข่กบครับนะ มีแต่ไข่กบครับนะ ไข่เอาไว้พี่น้อง
จักหลายบ่หลายพี่น้องกบไข่
ไข่เอาไว้ครับ ห้องกินตัวอย่างเดียว แต่ไข่เด่นไข่กบทั้งนั้นนะครับนี่ นี่ครับซุ่มหนึ่งซุ่มนี่เป็นแพ้เลยพี่น้องนี่ แต่ไข่กบกับฝนตกปือว่านนี่ครับนี่ นี่ครับ แต่ไข่กบครับนี่
แม่นนี่แหละมันลงแล้วเนาะ
ซุ่มเป็นก้อนครับจุปุ่นครับ ซุ่มหนึ่งเป็นก้อน ลงแล้วบ่ ก็กบอีหลีประจำป้าไตหัวปานนั้นบ่นั่น ครับ บ่าวพัดนภัสครับ นี่แต่ไข่กบครับ แต่ซุ่มนี่แตกแล้ว ซุ่มนี่แตกแล้วครับ ซุ่มนี่สีพร้อมสี ออกแล้วครับออกตัว เอาไปครับผมลุยต่อครับผม ยาวๆไปครับมื้อนี้ กบครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมนะ ตกกบครับผมตกกบ ตัวพ่อใหญ่พี่น้อง ตัวเท้าตัวเท้า ไปแล้วครับไปแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นใช่แล้ว เรียบร้อยครับ กัดแล้วครับกัดแล้วพี่น้องเรียบร้อยครับ หมดครับหมดหมดหมดเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับ อีกแล้วครับได้อีกแล้ว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เขียวๆครับเขียวๆ เรียบร้อยครับ เก็บครับเก็บเต็ม เป็นตะไลครับอยู่ เป็นตะกบไลครับผม พุ่นเสียงห้อง เสียงห้องคืออึ้งเลยพี่น้องบ่ได้ห้องอุบอุบอุบคือบ้านน้องเลย นี่ก็ตัวบ่ใหญ่ครับนี่ ตัวน้อยเท่าๆ กัดแล้วครับกัดแล้วเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหสองแต้มนะครับตรงนี้ครับ นี่ สองแต้มนะครับตรงนี้ ปุ่นครับเสียวหัว โอ้เป็นแต่ไรครับปุ๊บอยู่นี่ครับ สองแต้มครับนี่ นี่พี่น้องไม่ ครบหลายครับครบหลายมองนี่ นี่ครับตัวหนึ่ง ลอยเสือแต่ลอยหนีพี่น้องเอาไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้วพี่น้อง กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ใส่ไงครับนี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ใส่ไงครับใส่ไง นี่พี่น้อง นี่ครับนี่ ยังไงครับนี่ครับ เขียวมันดีครับผม เรียบร้อยครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ผม อย่าลืมกด subscribe นะครับผม รอชม ผลงานครับผม โดยรวมจะได้ลายมาเลยเนาะ ตีพี่น้องเอาอีกครับผม หลายอยู่ตรงนี้ ตีเพื่อนทั่วน้องเลย มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหมาเป็นฝูงเลยครับ เอาไปเจ้าก่อนตัวได้เจ้าก่อนครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ค่ายเสือพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ใส่ไงนะครับ นี่พี่น้อง ครับ ใส่ไงครับใส่ไง บักใหญ่เลยพี่น้อง เขียวเหลือครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับผมว่าอะไรจังไดเบิ่งสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง กบตัวกบ นะครับ นะครับ นี่ครับตัวกบนะครับ บักนี้นะครับเนี่ย ตัวบักนี้นะครับเนี่ย ลงโหลดพี่น้อง จัดการกันพี่น้องมาเลย บักนี้นะครับ เบิ่งครับเบิ่ง ใส่กันพี่น้องมาเลย นี่นะครับ บักนี้นะพี่น้อง ดึกใส่ได้ครับนี่ ของเรา เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วค่อยๆใส่แล้วค่อยๆใส่แล้วพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม บักไงเลยครับนี่ บักไง บักไงครับ เรียบร้อยครับ นี่มืดเบิ่งรถพูดอ่ะ ตัว เพิ่งพี่น้อง บักไงเลยพี่น้อง ตัวกบ พูดนะ ไปครับผม ใส่ต่อครับใส่ต่อครับ เก็บกันพี่น้องครับผมมาเลย พูด บักไงครับ พูดแล้วครับผมยังรอส้มครับ ผลงาน นิดหน่อยได้ไร ที่ให้พี่น้องเบิ่งครับ พี่ครับโอ้มีตะกบอยู่พี่น้องพี่ ไอ้ ครับ เรื่องพี่น้อง พี่น้อง มีแต่กบไปต่อยเลย บักไงมีแต่บักไงนะครับผม รุ่นบักถวยเลยครับ เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ตกไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง ทีมงานจักได้หน่อยได้หลายสำไหนครับผมจังเบิ่งผลงานครับร่วมกัน ได้หน่อยได้หลายไปนะครับเนาะ นี่แหละครับผม ตกกบพี่น้อง ตกกบเกาหลีครับผม ไป ลุยต่อครับ เรียบร้อยครับ ขับครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมอู้ยมึงดูพี่น้องพี่น้อง มึงดูครับกบแต่ละตัว สุดยอดครับ มึงดูพี่น้องพี่น้อง ตัวกบเฮ้ย เชื่อมลือครับผม ครับตัวนึงกบพี่น้อง พี่น้อง บังด้วยครับ หัวเขียวๆครับผม ตัวนี้หัวเขียวๆครับผมเอา ลุยพี่น้องลุยลุยลุย ใส่ครับใส่ใส่ โยนเงียใส่เลยพี่น้องดุดนี่ โยนเงียใส่เลยพี่น้องนี่ ไปแล้ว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  ลอยใส่แล้วครับ เรียบร้อยครับกัดแล้วกัดแล้วพี่น้องอู้หลุดหลุดหลุดเอาไม่พี่น้อง กัดไข่ครับกัดไข่กัดไข่กัดไข่ไข่ เอาไหม ไปครับไปครับลอยใส่ต่างๆเลยพี่น้อง นั่นนั่น เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ แบตเบิดปะ
ว่ากัดวะ
ว่ากัด
ผมบ่ให้
อู้มันก็หายไปนี่แหละ
อ่านวะ
พูดเหรอ
ครับ ผู้เดียวแต่
กูเดียวเด้อ
มื้อนี้จัดหนักเลย
จัดหนักเลย
โอ้จักแล้ว
โอ้เห็นทอดตัวปะนี่
ฮะ
เห็นทอดตัวปะนี่สนุก
คือบ่ให้
หายก็เอามาเรื่อยๆน้ำคลองนี่
สวนสวน เบิ่งบ่าวอีครับพี่น้อง มุมนี้มุมนี้
บ่ลงเกียร์
ตึ๊บเรียบปุ๊บ ใช่ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง อึ๊บงับแล้ว
ไข่
ท่านหนึ่งครับ ท่านหนึ่งครับ มือบ่นิ่งว่ะ งับแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้ตื่นตัวนี้ก็ตื่น
นี่ เรียบร้อยดีครับ จัดไป อีกหนึ่งเต็มจะเป็นเต็มกระสังแล้ว
เบิ่งพี่น้อง อ่ะรวมทีมเราพี่น้องเบิ่งหน้ามืดเออหน้ามืดก็ได้หลายเบิ่งครับทางอยู่บ่นี่
เบิ่งดูบ่
เด็ดพูดอ่ะ
มาเบิ่งพี่น้อง
เอาเบิ่งพี่น้องบ่นี่แม่นเบิ่งครับผมผลงาน
ผลงานตกกบพี่น้อง
นี่ นี่ครับผลงานเอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผม
ครึ่งแรกครับยังบ่ทันครึ่ง
เอาผมสำหรับคลิปนี้ก็สำนี้ละพี่น้องตกกบกลับบ้านแล้วครับผมมันแล้วพี่น้องครับผม
ลงมาดู
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ
สั่งในกระเป๋า
ผมสวัสดีครับ
สุดยอดพี่น้อง